ครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่องวิถีชีวิตตะล่อนเที่ยวครับ มื้อนี้หลังเลิกงานครับ ลองเอา วิบากคู่ใจมาลุย ป่ากล้วยเขาครับ อยู่ เอ่อแถวแถวหมองเหตุงานเนี่ยแหละครับ บรรยากาศยามแลงครับ ตะเวนกำลังสิตกดินครับท้องฟ้าสวยงามมากครับ ก็เลยลองเอามา ลุยเบิง สรุปแล้วจมไปเครื่องขั้นครับ ดินมีขี้ตมอยู่ครับ สภาพ นี่เพิ่งเอาขึ้นมาได้ครับ ครับจังไดเดี๋ยว ลองติดตามเบิ่งครับ ครับกะจากที่ลุยมา สภาพรถ เหนื่อย ได้กำลังเลยครับหญ้าติด ตมเต็ม ครับ แต่ถ้าไม่ได้คลิปสั้นๆลุยไปบ่ไหวครับขี้ตมมันหลาย เมื่อย ครับก็ ฝากไว้เท่านี้แหละครับ จริงๆช่วงช่วงนี้ก็ว่าจะไปขี่รถกัน แต่ก็ด้วยภารกิจการงานมันบ่ว่างครับ ก็เลยบ่ได้ไปลองมาซ้อมเบิ่งบ่ได้ขี่นานแล้ว นั่นก็เป็นของ อ้ายอีกคันหนึ่งครับของลูกพี่ ลุยมาคือกัน ติดขี้ตมมาคือกัน ซอยกันงัดขึ้น ครับ ยังไงก็ ฝากไว้นะครับ ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับสำหรับช่องวิถีชีวิตตะล่อนเที่ยวก็เป็นวิถีชีวิต เล็กๆหน่อยๆครับ หลังจากเลิกงานครับ ครับ หลังจากไปลุยมาก็ต้องฟ้าวล้างครับ เดี๋ยวดินมันสิแข็งสิล้างยาก แล้วก็พอบอสิจม ครับนี่ก็สิมาล้างไอ้วิบากคู่ใจครับ ครับก็ล้างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะมาเฮ็ดทำการเป่าลมนะครับ ตามจุดตามซอกเพื่อว่าไอ้ยืดอายุในอุปกรณ์อาจจะเป็นพวกสวิตช์ไฟพวกเอ่อตามซอกต่างๆที่น้ำเข้าไปขังนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนถนอมรถนะครับ ถึงสิขี่มันโหดแต่ก็ต้องรักษามันบ่บ่สิได้มานะครับโดยการใช้ไอ้หัวลมเนี่ยครับหัวลมเนี่ยมาเป่านะครับ ครับแล้วก็สิไปเป่าลมนะครับทำความสะอาดเพื่อก่อนเก็บนะครับ นี่ก็เป่าลมเรียบร้อยครับบ่ต้องบ่ได้เป่าถึงละเอียดขนาดนั้นหรอกครับ ก็เอาตามจุดไอ้ที่สำคัญพวกสวิตช์ไฟสวิตช์แตรสวิตช์แฮนด์พวกคาบูพวกกล่องไฟนะครับที่มันถูกน้ำเราก็เป่าออกไปครับ จากที่เปื้อนๆก็ครับ สะอาด ครับ ตอนเขาเก็บแล้วก็ขี่ต่อไป จริงๆก็รู้ว่ามันลำบากอยู่แต่ก็มันเป็นความชอบครับก็ขี่แล้วผมก็ต้องฟ้าวล้างเลยครับ ครับ จั่งใดก็ขอฝากช่องไว้นะครับ วิถีชีวิตตะลอนเที่ยวก็จั่งซี้ล่ะครับ มันเรามาเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดบ่ได้อยู่บ้านจั่งซี้มันก็บ่มีกิจกรรมหยังเฮ็ดบางทีก็แล้วแต่ไผมักบางทีก็ไปเฮ็ดกิจกรรมโน้นกิจกรรมนี้บางทีก็ไปสังสรรค์แต่ว่าผมก็บ่ถนัดเรื่องไอ้สังสรรค์เรื่องแอลกอฮอล์เท่าใดครับก็เลยมาอ่าเล่นรถวิบากกับหมู่นะครับก็เป็นความชอบเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่น้อยน้อยแล้วครับว่าอยากมีรถวิบากสักคันหนึ่งตอนนี้ก็ได้มาแล้วครับ จากน้ำพักน้ำแรงครับ ครับจั่งใดก็ฝากไว้นะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลก์กดแชร์ฝากติดตามนะครับ ครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ ขอบคุณครับ